สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับโดยการเข้าไปชมในช่องตามใจฉันนะครับแล้วก็เข้าไปดูใน playlist เก็บเหรียญดิจิตอลนะครับซึ่งเราได้รวบรวมคลิปเหรียญดิจิตอลทั้งหมดไว้ในนี้นะครับทั้งแอปทั้งเว็บไซต์นะครับทั้งขุดทั้งเคลมอยู่ในนี้เสร็จเลยก็คัดมาเฉพาะที่ง่ายๆเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้เรากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับแล้วก็ติดตามเรามาตลอดนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้จะแนะนำแอปเด็ดๆอีกแอปหนึ่งแล้วครับแอปเด็ดแอปเด็ดที่ว่าก็คือแอป VeChain นะครับเหรียญ VeChain ใหม่อันใหม่นะครับนี่เป็น VeChain Faucet อ่าอันใหม่นะครับเคลมง่ายเหมือนกันเลยลักษณะอันเดียวกันเลยเข้าไปก็ sign in ด้วย Google Account นะครับแล้วก็เข้ามาเจอหน้านี้ก็ไม่ต้องทำอะไรนะฮะก็กดเคลมที่ตัวนี้เหมือนเดิมเลยนะครับสไตล์เดียวกันนะฮะเคลมมันใช้เวลาสิบนาทีแต่ละรอบนะครับแต่ละรอบการเคลมนะสิบนาทีแล้วก็มี Energy Energy ยี่สิบนะครับพอหมดยี่สิบก็ต้องมาแตะมาแตะรับ Energy ใหม่นะครับรับพลังงานใหม่แล้วก็อันนี้เป็นยอดที่เราเคลมได้นะครับยอดที่เราเคลมได้ทั้งหมดยอดรวมนะครับยอดรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็จะแยกเป็นยอดส่วนตัวที่เราเคลมได้ด้วยตัวเองกับยอดโบนัสที่บริษัทจ่ายให้จากการ refer เพื่อนนะครับนี่ก็จะมีแยกมาให้แล้วก็แอปนี้เป็นแอปใหม่จริงๆฮะใหม่จริงๆเลยน่าจะน่าจะประมาณต้นเดือนเนี้ยเพราะว่าเพิ่งจะมีคนเข้ามาใช้แค่หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคนทั่วโลกเพราะฉะนั้นช่วงนี้เหรียญเต็มอึดเลยนะครับเหรียญเต็มกระเป๋าอึดเลยก็รีบๆเข้ามานะครับรีบๆเข้ามาเคลมกันนะครับเพราะเดี๋ยวคนเข้ามาเยอะๆเนี่ยคนไหนคนที่เขาเคลมไวนะปั๊บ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 เนี่ยเดี๋ยวครับถอนเหรียญพอช่วงช่วงท้ายๆหน่อยนะพอนานๆไปสักสองสามเดือนนะเหรียญจะเริ่มกระท่อนกระแท่นอันนี้ก็จะบางครั้งเราก็จะไปเจอช่วงเหรียญหมดต้องรอเติมเหรียญอะไรอย่างเงี้ยพอเคลมไปปั๊บบอก insufficient เหรียญหมดอะไรเงี้ยครับก็มาดูต่อนะครับว่ามีเมนูอะไรอีกนะครับตอนนี้เขาก็จะบอกว่าตอนนี้ของเรายัง active อยู่นะครับนะครับเรายังทำงานอยู่นะครับแล้วก็มีเมนูนี่ครับเมนูสามแค่สามขีดเขาเรียกเมนูอะไรดีอะเมนูแซนด์วิชได้ไหมอะนะฮะกับเมนูด้านบนนี่ก็จะเป็น อ่ารูปคนก็จะเป็น My Account นะครับ My Account แล้วก็รูปกระดิ่งก็จะเป็นแจ้งเตือน เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูที่เมนูแซนด์วิชดีกว่าสามขีดอ่านั่นไง เมนูสามขีดนี้ก็จะมี Invite Earn นะครับ Invite Earn แล้วก็จะมี My Balance สองเมนูที่ที่เราจะต้องเข้าไปดูมันค่อนข้างบ่อยหน่อย นะฮะ My Balance นะบ่อยหน่อย ส่วน Invite Earn เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้บ่อยนัก Invite Earn เนี่ยก็คือ เป็น อ่าเขาเรียกอะไร รหัส refer เพื่อนนะครับ refer ก็คือบอกต่อให้เพื่อนๆ นะครับ แอปเขาต้องการให้เราบอกต่อเขาต้องการให้คนเข้ามาใช้แอปเขาเยอะๆนี่ฮะก็จะมีสองอันก็คือมีจะมี Invite กับ Copy Link เหมือนกันกับคลิปอื่นๆเลยครับ ส่วนด้านล่างนี่ก็จะเป็นอ่ารายชื่อเพื่อนๆที่ที่เรา refer ไปนะครับที่เรา refer ไป นะฮะก็ตอนนี้เรายังไม่ได้ชวนใคร Invite นี่แตะเข้าไปปั๊บก็จะ เชิญเพื่อนได้นี่เลยหลากหลายรูปแบบเลยนี่ฮะหลากหลายรูปแบบนะครับเยอะมากเลยนี่ นะฮะมีไลน์มีอะไรแต่ไม่มียักษ์ก็มี Facebook เหมือนเดิม นะครับ ก็ถ้าไม่มี Facebook เราจะส่งเข้าแชร์เพื่อนให้อ่าแชร์ให้เพื่อนใน Facebook เราก็ต้องใช้ Copy Link นะครับ แต่ที่ Copy Link เนี่ยมันก็จะมีแจ้งบอกข้างล่างนะครับเห็นไหมครับ แต่แล้วเราก็จะเอาลิงก์ที่เรา Copy เนี่ยไปวางนะครับไปวางในช่อง อ่าคอมเมนต์ของ Facebook ได้นะครับเป็นการแชร์ไปให้เพื่อนๆ แล้วเรียบร้อยแล้วเราดูตรงนี้แล้วเราก็ถอยหลังกลับนะครับ ถอยหลังกลับตรงที่ลูกศร อ่ะถอยหลังปั๊บเข้าไปก็จะเปลี่ยนหน้าแรก ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือ balance เอาแตะเข้าไป balance นะครับ my balance my balance ก็เป็นการแจ้งรายละเอียดให้มัน มันก็เหมือนกับที่ที่อยู่ข้างหน้าเมนู home มาแหละครับ อันนี้ก็คือยอด lifetime คือตั้งแต่เราเริ่มสมัครวันแรกอะ เราได้ เคลมเหรียญเข้าไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้ว นะถอนไม่ถอนไม่สนใจเขาจะเอายอดทั้งหมดนะฮะเบ็ดเสร็จเลย ส่วนที่เราทำได้จริงๆในรอบปัจจุบันก็คืออันนี้ นี่นะครับอันนี้ แล้วก็จะแยกเป็น อ่าอันนี้เป็นยอดส่วนตัวอันนี้เป็นยอดโบนัสจากการ refer เพื่อน ก็เนี่ยเหมือนกันแหละครับก็จะเหมือนกับแอปที่เคยแนะนำไปแล้วอย่างพวกอ่า เอ็กซ์ แอล เอ็ม เอ็กซ์ อาร์ พี เหมือนกันเลยครับจะเป็นสไตล์เดียวกันนะก็ประมาณนี้นะครับถอยหลังกลับไปส่วนรูปคนนะครับรูปคนที่มุมขวาบนแตะเข้าไปก็จะเป็นเนี่ย My Account นะครับ My Account ก็ไม่มีอะไรก็จะแจ้งว่า เราสมัครไปเมื่อไหร่เนี่ยสมัครไปเมื่อวานนี่เอง นะฮะ นะครับเราใช้อีเมลอะไรสมัคร ใช้เครื่องอะไรเล่นอะไรก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากฮะก็ถ้าเราลืมก็เข้ามาดูได้นานๆครั้ง นะหน้าหลักที่เราใช้คือหน้าโฮมนี่แหละครับก็รอตอนนี้เหลืออีกสี่นาทีที่เราจะมาแตะเคลมได้ ก็โอเคนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะสนุกสนานกับการเคลมเหรียญ จากแอป เด็ดๆนะครับเคลมง่ายๆนะฮะเคลมง่ายๆอ้อ ลืมดูขั้นต่ำเดี๋ยวเราบอกขั้นต่ำเดี๋ยวขั้นต่ำมันจะอยู่ไหนอะนะครับลืมบอกไปขั้นต่ำน่าจะอยู่ใน My Balance ไหม อ่านี่ไงครับ ขั้นต่ำที่เราจะถอนได้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบ VET นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ V VeChain นะครับ นี่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ V อ่าย่อๆอย่างนี้ก็แล้วกันหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ V เพราะฉะนั้นเราก็แตะไปเรื่อยๆว่างก็มาแตะนะนี่ก็ว่างก็มาแตะครับเนี่ยบางทีวันนี้ทั้งวันเพิ่งจะมาแตะนี่แหละ ก็มันมัวทำนู่นทำนี่มีกิจธุระของเราก็ทำไปว่างเราก็มาแตะก็สะสมสายเคลมต้องช้าหน่อยอย่างนี้ครับช้าหน่อยช้าหน่อยต้องต้องอดทนครับเพราะว่า เราไม่ได้เอามันเป็นอาชีพหลักนะเรามันเป็นอาชีพเรามันเป็นเสริมว่าเอาใช้เวลาว่างให้เป็นรายได้เรียกว่าสายเคลมก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็โอเคครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับปลอดโรคปลอดภัยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ